ลมพัดแรงมากครับตอนนี้ตอนเช้าแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเจอทะเลหมอกไหมวันนี้ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะฮะ โอ้ย โอ้โหเราเพิ่งมาถึงกันนะครับมาถึงที่นี่ประมาณหกโมงครึ่งอ่ะมืดแล้วนะฮะ
ช่วยนอนอยู่ข้างล่างนี่
ลมหนาวมากเลย
โอเค
เรามาพักที่ละอองดาวนะฮะ
ยาย
เดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์กันครับ
แม่
ที่ละอองดาวภูทับเบิกนะครับ
เอาเอาไว้ตรงหน้าโยน้เข้าไว้หน้ารถไปขั้น
อุ ย เรามาถึงมืดไปหน่อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายบรรยากาศยามเช้านะครับ
ใช่ค่ะใช่
หวังว่าจะได้เจอหมอกบ้างนะครับ
ค่ะค่ะกลัวฝนตกไหมจะฝนตก
ออโตโม กางเต็นท์
เขามีตรงไหนบ้าง
โอ้บรรยากาศยามเย็นอากาศหนาวมากเลยครับ
อัน
อันนี้ฝั่ง อำเภอหล่มสักนะครับ
โอ้ย
โอ้
นี่นี่เอาข้างล่างนี้ก็ได้ปะ
เย็นมาก
เดี๋ยว
ดูเด็กๆนอนในรถกันแล้วครับ สองคน ข้าวปุ้นกับโทโมะ
ฮะ
แล้วครับทริปนี้ มา ภูทับเบิกนะครับ ผมพักที่ลานกางเต็นท์ละอองดาวนะ ลมแรงมากเลยครับกลางคืนหนาวมากครับผมนอนในรถครับทริปนี้ นอนกับโทโมะสองคน แล้วก็ มีข้าวปุ้นกับ แฟนผมแล้วก็ยายนอนข้างล่างนะครับ นี่โทโมะนอนแล้ว นอนในรถอุ่นดีครับ ลมพัดทับเราหลุดแล้วนะครับสมอหลุดเลย ดูลมเลยแรงมากเลยครับ เฮ้ยลมพัดแรงมากครับตอนนี้ตอนเช้าแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเจอทะเลหมอกไหมวันนี้ เฮ้ยดูลมครับ เมื่อคืนนี้หลุดไปแล้วหนึ่งเราต้องตื่นมาตีสามมาผูก ทับใหม่ครับ โอ้ฟ้า บินสามอยู่ด้านบนนะครับ เรากลางชั้นล่างชั้นบนไม่ไหวแล้ว สงสัยลมแรงมากนะครับ ขณะนี้ยังหนาวเลยครับดูครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะฮะ โอ้ย ตรงนี้ก็มีห้องน้ำให้บริการนะครับ มีอยู่จุดเดียวนะครับชั้นลาน ข้างบนนะครับลานกลางแล้วก็ลานชั้นล่างก็มาใช้ที่นี่ได้นะครับ สำหรับลานกลางเต็นท์นะครับ บ้านพักก็จะมีห้องน้ำในตัวอยู่แล้วนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากครับ
โอ้สุดยอดครับ
เรามาลุ้นกันว่าจะเจอทะเลหมอกไหมเนาะวันนี้
หนาวมากครับที่นี่
แล้วนี่ก็เป็นผาหัวสิงนะครับด้านหน้านี้นะครับ นี่ครับทางนี้ก็จะเดินลงมาได้นะมาจุดถ่ายรูปชมวิวตรงนี้ได้นะครับ สำหรับท่านที่พักลานละอองดาวนะเดินจะมีทางเดินนะครับ ดูครับเดินลงมาได้เลยก็ปุ้นมันเดินลงมาแล้ว
ทำไมลุงอันไม่มีท่าไหนจะโลดเลย
อี
ไปต่อเลยเหรอ
ไปต่อไปต่อ
โอ้ย ล้ม สะดุดอะไร
โอ้ย เราเดินมาอย่างนี้กัน
แล้วพี่สมุกก็จะมาหาเรา
นี่จุดถ่ายรูปเขาอยู่นี้เยอะแยะเลยนี่ ไอ้
โอ้ย
โอ้ โอ้
อุ้ยอุ้ย ลุงอัน
โอ้ หน้าผาหัวสิงนะครับ โอ้ หมอกฟุ้งเลยครับ อ่านี่นะครับเราเก็บเต็นท์กันเสร็จแล้วนะกำลังจะเดินทางต่อไปที่เชียงคานนะครับ ก็ฝั่งนี้ผาหัวสิงเนาะฝั่งนี้ดูว่ามีหมอกไอหมอกขึ้น
นี้ก็จะเป็น
ครับ
แล้วต้มส้มเขาต้มหยัง
นี่เป็นฟ้าเพียงดินสามนะครับลานกางเต็นท์จะอยู่ด้านบนนี้นะฮะ วันธรรมดาก็จะว่างนะครับแต่วันอาทิตย์นี่เยอะมากเลยต้องมาก่อนเที่ยงนะนะวันอาทิตย์นะครับ มาครับน้าอันนะกินเที่ยวกันน้าอันนะครับ ระหว่างทาง Camping and Travel นะครับก็สวัสดีก่อนนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เชียงคานครับไป